การดูไปถึงแนวทางการปฏิบัติต่างๆที่จะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบขอเชิญรับชมค่ะครับส,สดีท่านผู้ในการำัำงานเขตท่านรองท่านพอสถานศึกษาคุณครูผู้ปกครองนักเรียนวันนี้นะครับเป็นรายการที่เราได้กำหนดเอาไว้ว่าเป็นวันที่เราจะพบปะสื่อสารทำความเข้าใจกับ พี่น้องเพื่อนครูและนักเรียนทุกคนภายใต้สถานการณ์โควิด -19 วันนี้ผมคงไม่มีประเด็นอื่นนอกจากจะสื่อสารประเด็นที่อยู่ในความสนใจของแบบคุณครูผู้บริหารในประเด็นเรื่องที่คอรมโดยรัฐบาลที่มีการนำโดยท่านคนเอกประยุทธ์จันโอชา ได้กรุณาได้อนุมัติให้มีการเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับนักเรียนโดยกับกำหนดให้นักเรียนคนละจากให้กับผู้ปกครองเพื่อชดเชยนั้นโดยกำหนดจากลายหัวของนักเรียนก็คือนักเรียนหนึ่งคนจะได้รับการเยียวยาแก่ผู้ปกครองคนละสองพันบาทแล้วก็คิดว่าทุกคนนั้นก็รับทราบตรงนี้ เป็นอย่างดีแล้วทีนี้วิธีการเนี่ยในตอนนี้ก็มีความเข้าใจหรือยังมีความสับสนในแนวทางการปฏิบัติผมขออนุญาตใช้เวทีตรงนี้สื่อสารและก็ทำความเข้าใจกับพี่เพื่อนน้องให้ปฏิบัติและเกิดความสบายใจโดยเริ่มอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับอันที่หนึ่งหลักการก็คือว่าเงินสองพันบาทเนี่ยใจ่ายให้ผู้ปกครองเนี่ย หนึ่งคนต่อ2องพันบาทใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่การจ่ายเงินสองพบาทจ่ายตามจำนวนนักเรียนนะครับสมมุติผู้ปกครองมีลูกหนึ่งคนเรียนอยู่ในสถานศาึกษาผู้ปกครองคนนั้นก็จะได้รับสองพันบาทแต่ถ้าผู้ปกครองมีลูกเรียนอยู่ใน การศึกษาขั้นพื้นฐานคืออนุบาลประถมมัธยมเนี่ยถ้ามีจํานวนสามคนก็จะได้คนละสองพันบาทก็คือได้เท่ากับสองคูณสามก็คือหกพันบาทอันนี้คือเงินที่จะได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ประเด็นที่สองครับอยากจะสื่อสารว่าแล้วกระบวนการดําเนินการเรื่องเนี้ เราจะมีการจ่ายโดยเอาจำนวนนักเรียนจากณวันไหนเป็นฐานก็ขออนุญาตสื่อสารว่านักเรียนที่จะได้รับนะครับนะผลประโยชน์และส่งต่อผู้ปกครองในคราวนี้คือนักเรียนที่มีชื่อในทะเบียนนักเรียนและได้ลงในข้อมูล DMC ณวันที่25มิถุนายน2,500 64ถ้ามีชื่อและได้เรียนอยู่ที่ไหนนะครับสบปทก็จะจัดสรรเงินไปตามรายชื่อของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนณวันที่25มิถุนายน64นี่คือถามในการคิดอันที่หนึ่งแล้วก็มี อีกคำถามก็ต้องบอกว่าเอ๊ะแล้วนักเรียนที่มีชื่อในวันที่ยี่ห้าแต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นก็ขออนุญาตนำเรียนว่าเวลาเงินลงไปเนี่ยเราจะลงไปตามจำนวนนักเรียนที่มีชื่อและมีตัวในวันที่ยี่ห้าถ้าเงินลงไปที่โรงเรียน โรงเรียนก็จ่ายให้เฉพาะนักเรียนที่มีตัวตนจริงๆอยู่ในโรงเรียนณกวันที่จ่ายส่วนนักเรียนที่มีชื่อในวันที่ยี่ห้าแต่ไปอยู่ที่อื่นแล้วจ่ายไม่ได้อันนี้หลักที่หนึ่งประเด็นที่สองกรณีที่มีนักเรียนไม่มีชื่อในวันที่ยี่ห้านะครับแต่มาเรียนเพิ่มเติมในโรงเรียนของเรานะครับ ในคนเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันกนะ็คือว่าเขาจะมีชื่ออยู่โรงเรียนเดิมโรงเรียนใหม่ก็ต้องเพิ่มชื่อเข้าไปนะครับว่ามีเด็กมาเพิ่มที่โรงเรียนของเราชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นแล้วก็รายงานไปที่เขตพื้นที่แต่โรงเรียนยังไม่มีสิทธิ์ในการที่จะจ่ายนะครับมีสิทธิ์ที่จะจ่ายจนกว่าว่าเขตได้เคลีย ว่าเด็กคนนั้นมีชื่อตัวตนอยู่ในโรงเรียนเดิมหรือไม่อย่างไรจึงอนุมัติการจ่ายได้สรุปก็คือโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับต้องสำรวจนักเรียนของโรงเรียนของตนเองณนะวันนี้ว่าในวันที่25มิถุนายนเด็กนักเรียนที่มีชื่อมีตัวอยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ย ยังอยู่ครบหรือไม่มีตัวตนอยู่หรือไม่ถ้ามีครบไม่ได้ย้ายออกไปก็ถือว่าจบไม่มีย้ายเข้ามาถือว่าจบแต่ถ้ามีย้ายออกไปก็ให้กรอกข้อมูลว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนถ้าย้ายเข้ามาก็ให้กรอกข้อมูลว่ารับย้ายมาจากไหนนี่คือสิ่งที่เราต้องการสื่ออันแรกเพื่อให้รู้ว่า เด็กนักเรียนที่จะรับเงิน2,000ันบาทจากโรงเรียนแต่ละโรงนั้นคือใครโอเคนะครับทีนี้ส่วนการสำรวจและเตรียมการผมขออนุญาตนำเรียนว่าในการดำเนินการเรื่องเงิน2 0 0พันบาทเนี่ยในระหว่างนี้เนี่ยเราอยู่ในระหว่างเตรียมการนะครับเพื่อรองรับว่าเมื่อเงินไปถึงโรงเรียนเนี่ยเราอยากให้เงินถึงมือผู้ปกครองภายในสามวัน จึงมีการเตรียมการไว้ตามบทบาทภารกิจของแต่ละคนไว้ดังนี้เมื่อวานนี้นะครับผมได้ลงนามในหนังสือไปฉบับหนึ่งยกเลิกแนวทางการดำเนินงานที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้อันที่หนึ่งแล้วให้โรงเรียนถือปฏิบัติตามหนังสือฉบับแก้ไขยกเลิก ซึ่งแจ้งไปเมื่อว,วานนี้คือวันที่17สิงหาคม2564ในหนังสือดังกล่าวเนี่ยได้แจ้งว่า 1. ในส่วนของสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาจะต้องเป็นเปิดบัญชีแนวทางการเปิดบัญชีเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นหน่วยในการเบิกจ่ายไปให้กับนักเรียนนั้นเราจะซักซ้อมความเข้าใจในวิธีปฏิบัติไปอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่เราห่วงมากที่สุดก็คือฐานข้อมูลนักเรียนกับวิธีการเตรียมการในการที่จะจ่ายเงินให้กับนักเรียนในส่วนที่เงินไปถึงโรงเรียนนะครับ ขอยืนยันว่าเงินดังกล่าวจะต้องจ่ายผ่านระบบบัญชีไปที่โรงเรียนแน่นอนแต่บัญชีจะใช้ชื่อว่าอย่างไรเปิดบัญชีที่ไหนแล้วมีขั้นตอนทำอยังไงเนี่ยเดี๋ยวสพทจะส่งแนวปฏิบัติออกไปให้อีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้นะครับแต่ส่วนโรงเรียนนะครับที่เตรียมการก็คือ อยากให้โรงเรียนสื่อสารกับผู้ปกครองให้เข้าใจตรงกันว่าขณะนี้นะครับเงินยังไม่ได้ไปถึงโรงเรียนเมื่อเงินไปถึงโรงเรียนเมื่อใดนะครับโรงเรียนจะจ่ายเงินให้ผู้ปกครองภายในสามวันโดยสมภทได้ออกแบบสิ่งนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่ผู้ปกครองกับโรงเรียนจะต้องสื่อสารให้ตรงกันนันคือว่าหนึ่ง คนที่จะรับเงินชดเชยคราวนี้คือผู้ปกครองนักเรียนดังนั้นหลักฐานในการที่จะบอกว่าผู้ปกครองนักเรียนคือใครคือหนึ่งถ้านักเรียนอยู่กับพ่อกับแม่ผู้ปกครองก็คือคุณพ่อคุณแม่แต่ถ้านักเรียนอยู่กับญาติคุณครูที่เป็นที่ปรึกษารู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้อยู่กับญาติคนไหน คนที่เป็นผู้ปกครองก็คือญาติคนนั้นที่เด็กนักเรียนอยู่ด้วยถ้านักเรียนอยู่กับมูลนิธิหรืออยู่บ้านพักเด็กเราก็สามารถจ่ายเงินตรงนี้ให้กับนักเรียนโดยตรงได้แล้วระบุว่าเด็กคนนี้อยู่กับบ้านพักเด็กที่ไหนอยู่กับมูลนิธิอะไรเพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะยืนยันว่านักเรียนคนนั้น อยู่กับใครแล้วเงินตัวนี้ถึงมือหรือไม่อันนี้ก็ขออนุญาตให้โรงเรียนผู้ปกครองได้สำรวจกำหนดแนวทางไว้ล่วงหน้าว่าใครคือเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินก็คือใครที่เป็นผู้ปกครองคนนั้นคือคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหากเป็นตัวคนนะเว้นแต่เป็นหน่วยงานหรือหมวลนิธิ คนรับเงินคือตรวจนักเรียนแล้วให้ระบุว่านักเรียนอยู่ในการดูแลของใครอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนจะต้องเตรียมการเอาไว้นะครับอันที่สองเนี่ยก็อยากจะบอกว่าวิธีการจ่ายวันนี้โรงเรียนสามารถสำรวจได้สองแนวทางก็คือว่าด้วยสถานการณ์โควิด เราเองก็อยากให้ผู้ปกครองมารับเงินที่โรงเรียนด้วยตัวเองถ้าเราแจ้งว่าเราจะจ่ายเงิน2,000บาทให้ผู้ปกครองมารวมกันนะวันที่เท่านั้นเท่านี้ก็จะกลายเป็นเอาคนมารวมกันก็จะไม่เป็นไปตามมาตรการที่สพกำหนดเราจรึงกำหนดแนวทางเอาไว้สองอย่างก็คือหนึ่งถ้าผู้ปกครองคนนั้นมีบัญชี สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ก็อยากให้โอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้ปกครองักเรียนแต่ถ้าใช้วิธีโอนเงินไม่ได้มีข้อจำกัดก็อยากให้โรงเรียนได้บริหารจัดการผ่านคุณครูประจำชั้นคุณครูที่ศึกษาในการที่จะออกแบบการจ่ายให้เป็นไปตามตรการ ของสอบคอจึงกำหนดแนวทางเอาไว้ว่าหนึ่งโอนเงินเข้าบัญชีก็ได้หรือจ่ายเป็นเงินสดก็ได้แต่ต้องอยู่บนข้อจำกัดหรือมาตรการของสอบคอแต่ให้เงินถึงเงือผู้ปกครองภายในสามวันอันนี้ก็คือการออกแบบที่โรงเรียนเองจะต้องเตรียมการเอาไว้ ประเด็นต่อมาว่าเอ๊ะแล้วเงินนี้จะได้เมื่อไหร่อย่างไรก็อยากให้ทางท่านผู้บริหารโรงเรียนพโอเคแล้วก็คุณครูได้สื่อสารว่าเมื่อไหร่ก็ตามตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเงินจะโอนเข้ามาในสมบเมื่อไรแต่ขั้นตอนณวันนี้คือการเตรียมการ ในขณะนี้สปทก็จะเปิดบัญชีเพื่อรองรับเงินตรงนี้เป็นการเฉพาะซึ่งขณะนี้สปทก็ได้ดําเนินการในส่วนสปทไปแล้วเมื่อเงินโอนเข้าบัญชีสปทวันใดในวันเดียวกันเนี่ยเราก็จะโอนเงินเข้ากับบัญชีของเขตพื้นที่แล้วเราก็อยากให้เขตพื้นที่โอนต่อให้กับโรงเรียน ภายในสามวันแล้วเมื่อถึงบัญชีโรงเรียนก็อยากให้โรงเรียนโอนเงินถึงมือผู้ปกครองภายในสามวันเช่นเดียวกันอันนี้คือรวมแล้วเนี่ยในเวลาตั้งแต่รับเงินจากสภาพภไปยังโรงเรียนเนี่ยก็อยากให้จบภายในเจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์อันนี้คือแนวทางที่เรากำหนดเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อให้เกิดแนวปฏิบัติตรงนี้ที่ชัดเจนเนี่ยแม้เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เพียงพอแต่วันใดที่สมภถอจะได้รับเงินเนี่ยก่อนวันที่สมภอจะได้รับเงินหนึ่งวันผมจะขออนุญาตสื่อสารประชุมชี้แจงทําความเข้าใจกับผู้นืยการสำนักงานเขตผู้นืยการสถานศึกษา ได้เข้าใจในแนวทางที่ปฏิบัติที่เราออกแบบกันไว้อีกครั้งหนึ่งแต่ในวันนี้ขอให้โรงเรียนได้ทำการตรวจสอบสถานะของนักเรียนนักวันที่นักข้อมูลวันที่25มิถุนายนว่าเป็นเช่นไรแล้วมาถึงวันนี้ณวันนี้เด็กที่มีชื่อมีตัวอยู่ในวันที่25เนี่ย ยังมีตัวอยู่กับเราเท่าไหร่ลงบัญชีที่หนึ่งอยู่กับเราณนะวันนั้นย้ายไปที่อื่นแล้วเท่าไหร่ลงบัญชีไม่มีชื่ออยู่กับเราแต่เรารับย้ายมาจากที่อื่นอยู่กับเรามีเท่าไหร่ให้สำรวจข้อมูลเอาไว้นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องแจ้งข้อมูลนั้นมาที่เขตหรือมาที่สปถเพราะวันที่สปถ จะจ่ายเงินไปเนี่ยเราจะจ่ายตามจํานวนนักเรียนที่มีชื่อมีตัวนะวันที่25มิถุนาอันนี้สื่อสารตรงนี้เป็นประเด็นที่หนแต่การจ่ายเงินสําหรับเด็กที่มีชื่อมีตัวอยู่นวันที่25และอยู่กับเรามาถึงวันที่25 พอได้รับวันจ่ายเงินท่านก็จ่ายได้ตามนั้นส่วนเด็กที่มาเพิ่มใหม่หรือเด็กที่ย้ายไปให้เด็กที่ย้ายไปถ้าท่านไม่มีเด็กมาเพิ่มหน้าที่ของท่านก็ต้องโอนเงินส่วนที่เหลือกลับไปยังเขตอื้นที่แต่ถ้ามีเด็กย้ายมาเพิ่มนะครับ แล้วมีเด็กย้ายออกไปย้ายออกไปหนึ่งมาเพิ่มหนึ่งตรงนี้พอท่านส่งบัญชีเด็กเพิ่มหรือเด็กขาดไปที่เขตท่านก็สามารถที่จะจ่ายเงินที่อยู่ในบัญชีให้กับเด็กที่มาเพิ่มในโรงเรียนของท่านได้ยังไม่ต้องโอนเงินกลับถ้ากรณีเด็กมาเพิ่มอยู่ที่โรงเรียนเลา อันนี้คือสื่อสารทำความเข้าใจสรุปโดยรวมก็คือว่าในโรงเรียนหนึ่งหนึ่งเนี่ยท่านได้รับเงินไปยอดหนึ่งเท่ากับเด็กวันที่ยี่ห้าแต่ถ้าเด็กวันที่ห้ามาถึงวันที่จะจ่ายเงินจริงๆเนี่ยเด็กหน้วันที่ห้ามันลดลงท่านต้องส่งเงินคืนแต่ถ้าเด็กมันมาเพิ่มนะครับท่านต้องขอเงินเพิ่มไปที่เขต แต่ถ้าเงินได้มาตามวันทียี่ห้าเท่ากับนักเรียนแต่มีนักเรียนย้ายไปหนึ่งคนแต่ละท่านย้ายเข้าหนึ่งคนเราก็ถือว่าหักลบตกหนี้กันอยู่ในบัญชีนั้นอันนี้ก็ถือว่าแจ้งแนวปฏิบัติให้ท่านได้ทราบถึงกรอบวิธีคิดและออกแบบในการทํางานโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เราต้องการให้เงินถึงมือผู้ปกครองได้เร็วที่สุดนะครับและวิธีการก็อยากให้ยืดหยุ่น มากที่สุดแต่ให้รู้ว่าท่านจ่ายเงินให้ใครและเขาคนนั้นคือผู้ปกครองจริงหรือไม่แต่เราอยากจ่ายเงินให้ผู้ปกครองจริงจริงที่ดูแลรับผิดชอบเด็กนักเรียนในภาวะที่ยากลำบากนี้อันนี้คือเจตนาลม์ของเงินสอง0บาทที่ใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลน,นี้นะครับก็อยากจะสื่อสารหนักไปที่สถานศึกษาส่วนเขตพื้นที่ นะครับท่านเตรียมการแค่เปิดบัญชีนะครับแล้วก็ให้ฝ่ายแผนจัดทำข้อมูลจำแนกเด็กในวันที่25มิถุนาแต่ละโรงเรียนเพื่อเตรียมการในการที่จะโอนเงินตามยอดดังกล่าวคือมีนักเรียนเท่าไหร่ท่านก็คูณด้วยสองพันโอนให้โรงเรียนเหล่านั้นไว้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ผมสื่อสารในวันนี้ทั้งหมดเป็นการเตรียมการแต่พอเงินไปถึงท่านก็สามารถปฏิบัติได้เลยส่วนหลักฐานในการที่จะเอามาล้านนี่คืออะไรก็เรียนว่าถ้าท่านสำรวจข้อมูลชัดเจนแล้วว่าผู้ปกครองคือใคร ในกรณีที่โอนเงินเข้าบัญชีหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีคือเอกสารรับรองแทนการล้างหนี้หรือหลักฐานการจ่ายแต่ท่านต้องตรวจสอบว่าผู้ปกครองนั้นเป็นผู้ปกครองจริงหรือไม่อย่างไรส่วนที่สองถ้ารับเป็นเงินสดก็คือการลงลายมือชื่อของผู้ปกครองและแนบด้วยบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำนเนาทะเบียนบ้านเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันการจ่ายอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมการหลอกรับและผมคิดว่าคำถามที่มีมาในสองสัปดาห์นี้อยู่ในเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ก็เลยขอถือโอกาสใช้วทีตรงนี้สื่อสารทำความเข้าใจกับท่านปเขตพอโรงเรียนนะครับได้ทราบถึงแนวทางตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอเรียนว่าหากท่าน มีข้อสงสัยในแนวปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างไรเนี่ยให้ท่านสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์ผมโดยตรงได้เลยนะครับหรือสอบถามมาที่สพทหรือส,สอบถามมาทางบัญชีเอกสารหลักฐานอื่นที่ทางสพทได้เปิดช่องทางเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนเนี่ยวันนี้สปทมีช่องทางในการให้ผู้ปกครองไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ได้นะครับก็ขอให้ท่านได้ตรวจสอบว่าท่านลูกท่านมีชื่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยตรวจสอบล่วงหน้าได้ <c oughs> ขอประทานโทษขออนุญาตสื่อสารทำความเ,เข้าใจนะครับในเวทีนี้ในพุทธเช้าวันนี้ เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเพื่อทำความเข้าใจก็ขอให้ท่านพอ,อเขตท่านรางพอ,อเขตพออโรงเรียนสื่อสารผ่านคุณครูและก็สื่อสารไปรยังผู้ปกครองได้เข้าใจร่วมกันในพุธนี้ผมขอสื่อสารนะครับเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยครับสวัสดีครับ